ค่ะสวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอการสอนของวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การเขียนโปรแกรมนะคะโต้ตอบกับผู้ใช้นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ 4.4 หรือว่าใบงานที่ 4.4 นั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเนื้อหาสั้นๆนะคะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้เขียนโปรแกรมนะคะเพื่อให้ตัวละครเนี่ยโต้ตอบกับผู้ใช้ได้นะคะซึ่งการโต้ตอบเนี่ยก็คือให้ตัวละครเนี่ยนะคะถามคำถามนะคะกับผู้ใช้ว่าผู้ใช้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ผู้ใช้เนี่ยตอบชื่อของตัวเองลงไปนะคะอาจจะตอบชื่อนามสกุลนะคะของตัวเองลงไปจากนั้นนะคะก็ให้ตัวละครแมวเนี่ยนะคะพูดสวัสดีนะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อของผู้ใช้นั่นเองนะคะซึ่ง ภาพที่นักเรียนจะต้องนำไปส่งในเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นเหมือนภาพตัวอย่างนี้นะคะก็คือ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะด้วยโปรแกรม Scratch นะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะที่ต้องโชว์ขึ้นมานะคะก็อันนี้ครูได้ลองเขียนโปรแกรมนะคะแล้วก็ ทำให้ตัวละครเนี่ย ถามชื่อนะคะจากนั้นครูก็เลยใส่ชื่อเข้าไปนะคะว่าครูเมย์ นะคะจากนั้นพอครูใส่ชื่อคำว่าครูเมย์เข้าไปนะคะครูก็สั่งให้โปรแกรมหรือว่าให้ ตัวละครแมวเนี่ยนะคะพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ตามด้วยชื่อที่ครูกรอกเข้าไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่โชว์ขึ้นมานะคะ ที่เป็นคำตอบสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวละครแมวพูดว่าสวัสดีครูเมย์แบบนี้ นะคะซึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็น ของนักเรียนนะคะมันก็จะต้องตัวละครแมวคำพูดสุดท้ายของตัวละครแมวก็จะต้องพูดว่าสวัสดีแล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลองเขียนโปรแกรมกันนะคะเราก็จะไปที่โปรแกรม Scratch นะคะ ค่ะตอนนี้ครูก็มาอยู่ที่เว็บไซต์ Google แล้วนะคะเดี๋ยวครูจะพิมพ์ค้นหาคำว่า Scratch นะคะเข้าไป คำนี้นะคะ แล้วก็พอเราค้นหาเจอแล้วนี่นะคะก็เข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ แต่เดี๋ยวสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะถ้าหากว่านักเรียน อยาก จะเข้าไปในเว็บไซต์ Scratch นะคะเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะคะ ทีนี้พอเรามาที่หน้าตาของ Scratch แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปลงชื่อเข้าใช้ใดทั้งสิ้นนะคะให้เราเริ่มเขียนโปรแกรมโดยคลิกที่ปุ่ม Start Creating ตรงนี้ นะคะซึ่งจะเป็นปุ่มที่เรา กดแล้วก็จะเด้งไปยังหน้าเขียนโปรแกรมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครูจะกดปุ่มนี้ไปนะคะ ทีนี้นะคะหน้าตาโปรแกรมก็จะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวครูปิดนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นคำอธิบายนะคะครูไม่ดูนะคะเดี๋ยวปิดไปเลย จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้ฉากเวทีของครูเนี่ยมันยัง ว่างๆอยู่นะเดี๋ยวครูจะไปเปลี่ยนฉากหลังนะคะให้มันมีสีสันสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ภาษาในโปรแกรมของครูเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ นะคะเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะคะการที่จะเปลี่ยนภาษาในโปรแกรมให้เป็นภาษาไทยนะคะเราก็กดไปที่รูปโลกตรงนี้นะคะ นี่นะ กดไปที่รูปโลกนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างๆหน่อยนะคะแล้วก็หาคำว่าไทยนะคะเห็นไหม โปรแกรมก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะครูจะเพิ่มฉากหลังนะคะการเพิ่มฉากหลังเราก็ต้องมาที่ด้านล่างมุมขวาของจอนะคะมาคลิกที่ในแถบของเวทีตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกไปที่วงกลมตรงนี้ นะคะ กดไปที่ เลือกฉากหลังนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกฉากหลัง ตามที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ สำหรับครูนะคะครูจะขอเอาฉากหลัง เหมือนกับ ตัวอย่างแล้วกันนะคะรู้สึกว่าสีมันสดใสหลากหลายเฉดสีดีนะคะเนี่ยนะคะเนบิวล่าเนี่ยนะคะ ปึ๊บนะคะเหมือนอยู่บนอวกาศเลย นะคะ คราวนี้นะคะต่อไปเราจะมาเริ่มเขียน ตัวโปรแกรมให้กับตัวละครแมวกันนะคะก่อนอื่นนะคะให้เรามาที่หมวดเหตุการณ์ค่ะแล้วก็ใส่ คลิกเมื่อคลิกธงเขียวนะคะคำสั่งเมื่อคลิกธงเขียวเดี๋ยวครูขยาย คำสั่งขึ้นนิดนึงนะคะให้มันได้ใหญ่ จากนั้นนะคะคำสั่งต่อไปเนี่ยจะเป็นคำสั่งให้แมวเนี่ยถามชื่อเรานะคะ คำสั่งที่จะทำให้แมวถามชื่อเรานะคะอยู่ที่หมวดตรวจจับนะคะเนี่ยปุ่มเครื่องมือตรวจจับนะคะจากนั้นมันจะมีบล็อกคำสั่งที่ชื่อว่าถามตรงนี้ ถามคุณชื่ออะไร นะคะอันนี้นะคะคือบล็อกคำสั่งสำหรับการถามข้อความในนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะว่าเราจะให้ถามว่าอะไรจากนั้นพอถามเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะมีคำว่ารอรออะไรคะรอจนกว่าผู้ใช้เนี่ยจะตอบคำถามนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้บล็อกคำสั่งนี้นะไปต่อนะคะ ใช้บล็อกคำสั่งถามนะคะ คำถามก็คือถามว่าคุณชื่ออะไรเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นคำถามเบื้องต้นเลยนะคะ อันนี้เราไม่เปลี่ยนนะคะใช้คำถามตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ การที่เราถามนะคะการที่เราใส่บล็อกคำสั่งถามเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ตัวละครแมวเนี่ยนะคะถามเราแล้วก็จะมีบล็อก หรือว่ามี แถบขึ้นมาให้เรากรอกคำตอบลงไปนะคะซึ่งคำตอบที่เราตอบไปนั้นนะคะมันจะอยู่ตรงบล็อกคำสั่งคำตอบตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกคำตอบตรงนี้นะคะ ไปแสดงตอนที่ตัวละครแมวพูดว่าสวัสดีนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปต่อทีหลังนะคะทีนี้พอถามเสร็จแล้วนะคะในระหว่างพอเราตอบคำถามลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะคำตอบก็จะไปเก็บไว้ที่บล็อกคำสั่งคำตอบเรียบร้อยใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยเราจะให้ตัวละครแมวเนี่ยพูดชื่อคำว่าสวัสดีแล้วก็ต่อด้วยชื่อเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไปที่หมวดคำสั่งรูปลักษณ์ นะคะแล้วก็ใช้คำ บล็อกคำสั่งพูดนะคะนี่นะคะ พูดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าจะมีพูด2แบบนะคะพูดแบบมี2วินาทีกับพูดแบบไม่มี2วินาทีนะคะ ใน เรื่องนี้เราจะใช้แบบพูดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการให้คำพูดของตัวละครแมวเนี่ยค้างเอาไว้นะคะค้างเอาไว้ ทีนี้ต่อไปนะคะ ในช่องนี้นะคะในช่องคำสั่งพูดตรงนี้นะคะ มันใส่ข้อความได้แค่ ข้อความเดียวนะคะเราจะเอาชื่อเรามาต่อในนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาบล็อกคำสั่งที่ เอาไว้ต่อข้อความหรือว่าเอาไว้เชื่อมข้อความนั่นเอง นะคะเดี๋ยวเราไปหาบล็อกคำสั่งนั้นซึ่งบล็อกคำสั่งที่จะใช้ในการ เชื่อมข้อความหรือว่าต่อข้อความนะคะนำข้อความ มาต่อกันนะคะจะอยู่ที่หมวดคำสั่งตัวดำเนินการสีเขียวๆตรงนี้ นี่นะคะสีเขียวเข้มตรงนี้นะคะเรากดไปที่ตัวดำเนินการนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะคะเราก็จะเจอบล็อกคำสั่งต่อนี่นะคะ นี่นะคะบล็อกคำสั่งนี้ชื่อว่าบล็อกคำสั่งต่อนะคะ ต่อก็คือต่ออะไรคะต่อข้อความนะคะเราสามารถนำข้อความนี้นะคะมาต่อกับข้อความนี้ได้นะคะซึ่ง ในบล็อกข้อความตรงนี้ทั้งสองอันนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะ ยกบล็อกคำสั่งต่อนี้นะคะเอามาใส่ไปข้างใน ของบล็อกคำสั่งพูดนี่นะคะซูมให้ดูนี่นะคะใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ยัดเข้าไปในตรงนี้เลยนะคะ ครูใส่เข้าไปปุ๊บนี่นะคะ จากนั้นนะคะ ในช่องแรกนะคะที่เขาเขียนคำว่า Apple เนี่ยมันเป็นค่าเริ่มต้นนะคะเราลบออกไป นะคะให้เราพูดให้เราพิมพ์คำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดี อาจจะวรรคนิดนึงนะคะวรรคก็คือเพิ่มช่องว่างเข้าไปสัก2ช่อง ทีนี้ในช่องข้างหลังนี้นะคะมันเป็นคำว่ากล้วยนะคะถ้าหากว่าเราไม่ลบออกเนี่ยนะคะตัวละครแมวมันก็จะพูดจบที่ว่าสวัสดีกล้วยนะคะแต่ว่าในคำต่อท้ายเนี่ยนะคะเราต้องการให้เอาชื่อเราที่เราตอบเข้าไปเนี่ยใส่ไปแทนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเอาชื่อเรามาใส่นะคะแต่อย่างที่บอกว่า ชื่อของเราเนี่ยนะคะมันถูกเก็บตอนที่เราตอบคำถามในบล็อกคำถามนี้ไปแล้วซึ่งมันอยู่ที่บล็อกคำตอบนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาบล็อกคำตอบเนี่ยมาใส่แทนคำว่ากล้วยเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะเราจะเอาคำว่ากล้วยนะคะทิ้งไปนะคะไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะแค่เราไม่โชว์มันเดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นเองนะคะบล็อกคำตอบจะอยู่ที่ กลุ่มหรือว่าหมวดคำสั่งตรวจจับตรงนี้นะคะนี่นะคะ บล็อกคำตอบเนี่ยนะคะคำตอบตรงนี้นะคะมันจะมีค่าเท่ากับ ข้อความที่เราพิมพ์ลงไปก็คือชื่อของเรานั่นเองนะคะตอนที่เราตอบคำถามในบล็อกคำถามนะที่เขาถามชื่อเราตรงนี้นะคะโอเคทีนี้เราจะดึงบล็อกนี้นะคะมาใส่แทนคำว่ากล้วยลงไปปุ๊บนี่นะคะ แค่นี้เองนะคะการเขียนโปรแกรมในวันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูขอขยับ คำสั่งนะคะมาไว้ใกล้ๆนะคะแล้วก็ให้นักเรียนดู ที่หน้าจอตอนนี้นะคะครูจะกดธงเขียว นี่นะคะแล้วตัวละครแมวก็จะถามเราว่าคุณชื่ออะไรนะคะค้างไว้อย่างนี้จนกว่าเราจะตอบคำถามนะคะซึ่งบล็อกที่จะทำให้เราตอบคำถามอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะมันจะมีช่อง สี่เหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมสิ มีช่องว่างขึ้นมานะคะให้เราตอบคำถามลงไปในนี้นะคะก็คือให้เราตอบชื่อของเราลงไปนั่นเองนะคะแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลของเรานะคะพอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะคะคำตอบของเราที่เราตอบลงไปนี่แหละนะคะมันจะไปเก็บในบล็อกคำสั่งคำตอบอีกทีหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อกันนะคะสมมติครูจะพิมพ์ชื่อ สมศรีนะคะ แล้วก็วรรคสักนิดนึงแล้วค่ะแล้วก็ใส่ นามสกุลเข้าไปนะคะเห็นไหมพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะนี่นะคะนักเรียนดูใกล้ๆนี่นะคะ เป็นข้อความที่ครูตอบลงไปหรือว่าเป็นคำตอบที่ครูตอบลงไปนั่นเอง นะคะดังนั้นพอเราตอบเสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรมมันจะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะจนกว่าเรามาดูด้านขวามือของบล็อกคำตอบที่เราตอบลงไปนะคะมันจะมี วง ปุ่มวงกลมสีฟ้านะคะให้เรา กดลงไปตรงนี้เพื่อยืนยันว่าเราตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กด ปุ่มสีฟ้าลงไปนะคะ พอกดเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะผลลัพธ์ที่ได้ดูนะคะตัวละครแมวนะคะก็จะพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็จะเอาชื่อเราที่เราตอบเข้าไปตรงนี้มาต่อด้วย นะคะเพราะฉะนั้นรวมกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคำว่าสวัสดีสมศรีแสนสวยเห็นไหมคะเราได้ ตัวละครที่พูดชื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะก็ให้เราทำการเดี๋ยวปรับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะพอเรา ได้ผลลัพธ์แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ไปส่งในเว็บไซต์บทเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ซึ่งการแคปหน้าจอนะคะครูย้ำนิดหนึ่งว่าให้เรานะคะแคปให้เห็น ประมาณนี้ นะคะ ก็คือให้เห็นทั้งบล็อกคำสั่ง แล้วก็ให้เห็นผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นในผลลัพธ์เนี่ยนะคะ จะต้องตัวละครแมวจะต้องพูดคำว่าสวัสดี แล้วก็ตามด้วยชื่อนักเรียน นะคะ จึงจะถือว่านักเรียน ทำภารกิจได้สำเร็จหรือว่า ทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนก็แคปรูปนี้ไป แล้วก็เอาไปส่งในเว็บไซต์บทเรียนออนไลน์ ในหัวข้อที่ 4.4 นะคะ เรื่องการเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับงานนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถ กดคลิปย้อนกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ฝากว่าสำหรับใครนะคะที่ยังส่งงานไม่ครบ นักเรียนอย่าลืมไปส่งงานให้ครบด้วยนะคะ งานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้ฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ โดยใช้ Scratch นั่นเองนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ